ห้องออกกำลังกาย เดี๋ยวจะพาสำรวจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คุณลุงแกจะมาบริหารร่างกาย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นห้องออกกำลังกายสำหรับคนที่มาพักโรงแรมนี้ค่ะ แกบอกแกปวดขา อาการแกไม่ดี วันแรกที่มาแม่เพ็ญก็เหนื่อย วันแรกเหมือนกันพอๆกับคุณลุงเลยค่ะ เมื่อวานนี้ เหนื่อย แล้วเมื่อคืนได้พักผ่อนเต็มที่ วันนี้อาการดีหน่อย แต่ว่าคุณลุงก็ยังอาการยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่แม่เพ็ญดีแล้วค่ะ ส่วนอาการของแกนั้นเพราะว่าแกเป็นเบาหวาน แกต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ แกเหนื่อยไว แล้วก็คอก็จะแห้งตลอด ตอนนี้ก็จะปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังเข่าของแกค่ะ แม่เพ็ญก็จะไม่ปั่นมากแล้วค่ะ อย่างมากก็จะเดินนิดหน่อย แล้วก็ใช้กิโล อันนี้เป็นห้องเล็กๆนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญให้ดู ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้แหละค่ะ ห้องออกกำลังกาย เดี๋ยวจะพาสำรวจค่ะ พาสำรวจก่อน ให้คุณลุงปั่นไปก่อน อันนี้ก็สำหรับวิ่งก็มีแค่เครื่องเดียว อันนี้สำหรับเดิน อันนี้แม่เพ็ญชอบมากเลย ชอบมากๆ เนี่ยค่ะ ชอบมากเลย อยากจะมีไว้ที่บ้าน มันเหมือนกับเดินค่ะ เหมือนกับเดิน <laughs> ชอบมากเลยค่ะ เครื่องนี้ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีน้ำหนัก ยกน้ำหนัก อันนี้ก็จะมีบอลบริหารหลังนะคะ ก็มีไม่มาก ก็มีที่ปูสำหรับบริหารหลัง อันนี้ทางเข้ามา อันนี้เป็นเก้าอี้ หรือว่าเป็นโต๊ะใส่ผ้าที่ใช้แล้ว นี่เครื่องดื่ม น้ำแห้ง <laughs> น้ำเย็นไม่มี นี่เป็นแก้วน้ำในตู้ ตู้แก้ว น้ำแห้งค่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องเปิดดู โอ๊ย ก็ใส่กุญแจ <laughs> ใส่กุญแจ เป็นห้องนี้ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดู เปิดเข้าไปดู อ้าว อ๋อ มันเป็นห้องน้ำนะ อันนี้เป็นห้องน้ำ นี่ห้องน้ำสองห้องนะคะเนี่ย สองห้อง หนึ่งห้อง สองห้อง ห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอบซาวน่า ค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟดู ในห้องอบซาวน่า มีผ้าขนหนู มีโต๊ะนั่ง อันนี้ที่อาบน้ำค่ะ อุ้ยเข้ามาข้างในเนี่ยร้อน อันนี้เป็นสองอันเลยนะคะอบซาวน่า สงสัยไม่มีใครอยู่ อันนี้ประตูเข้าอบซาวน่า อุ้ยไม่มีใครอยู่ ถ้าเกิดไม่มีคนอยู่แล้วยุ่งเลยวุ่นวาย อุ้ยร้อน ความร้อนตีหน้าพึบเลย แต่ไม่ได้เอาเสื้อผ้าอบซาวน่ามา อุ้ยไม่เป็นไร ผ้าขนหนูมี ใช้ได้ใช้ได้ อาจจะเข้าอบซาวน่าก็ได้ค่ะ เนี่ย เปลี่ยนเป็นผ้าขนหนูได้อยู่ เดี๋ยวเข้าดีกว่า ชวนคุณลุงเข้าเถอะซาวน่า ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว คุณลุงก็กำลังจัดการความน้ำหนักของแกค่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าระเบียงออกไปข้างนอก อากาศยังเย็นอยู่ เดี๋ยวออกไปข้างนอกด้วยกัน จะให้เพื่อนๆดู ไหนอะ เออ ให้ดู โอ้ย เป็นเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้รู เพื่อที่จะเวลาฝนตกนะคะ ฝนตกหิมะตก มันก็จะละลายรอดไปได้ เออ ไม่มีหมอนนั่ง เออ เป็นระเบียงนะคะ ทุกคนนี่ โต๊ะสำหรับหน้าร้อนหรือว่าอากาศดี คิดว่าคงจะมีโซฟาอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่พ้นหน้าหนาวเท่าไหร่ เนี่ย คิดว่าจะมีโซฟาอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงหน้าร้อนก็ยังไม่ได้เอาออกมา แล้วตรงนี้นะคะ เป็นระเบียงออกไป เนี่ยเป็นกระจกรอบเลย เนี่ยนะ กระจกรอบโรงแรมมันจะกลมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระจกรอบโรงแรมเลย แล้วก็จะอยู่ข้างล่างน่ะ จะเป็นห้องอาหาร แล้วก็จะเป็นบาร์ เป็น reception นะคะ กระจกรอบเลย แล้วก็จะมองออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ทิวทัศน์ มองออกไปข้างนอก ทิวทัศน์สวยมากเลย อันนี้แม่เพ็ญก็อยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยแม่เพ็ญถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคน นั่นก็เป็นเกาะ เกาะมีหลายเกาะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกาะอะไรแต่เกาะอะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้ เอ้ย เรือออก เรือออก เดี๋ยวไปดูเรือ ดูเรือค่ะ ดูเรือทุกคน นี่ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เรือที่แม่เพ็ญถ่ายเมื่อกี้ สองลำเลย เขาจะไปเกาะไหนก็ยังไม่รู้เลยนะ เกาะที่เขาจะไปชื่อเกาะคอสเตอร์ คอสเตอร์ แต่ว่ามันมีหลายเกาะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็ไม่ใช่เกาะที่เห็นนะคะ ก็จะไกลกว่านี้ มันมีหลายเกาะมากเลย สวยนะคะทุกคน แนะนำสวีเดนค่ะ มาอีกแล้วนี่ นี่ก็อีกลำหนึ่ง มันเป็นชื่อเหมือนกันค่ะ คอสเตอร์ คอสเตอร์ คอสเตอร์อะไรเนี่ย ไม่ได้ใส่แว่นเมื่อกี้เนี่ย <laughs> สองลำติดต่อกัน เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะทุกคนบรรยากาศเมื่อเช้านี้แดดดี และตอนนี้แดดไม่ดีละมันแดดบดเรียกว่าแดดบดเนาะแดดมันหาย เนี่ยค่ะตอนแรกแม่เพ็ญกับคุณลุงกับว่าจะไปเที่ยว ตกลงเลือกที่จะมาออกกำลังกายอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาไปก็จะต้องใช้เวลาเที่ยวสักพักหนึ่งค่ะ ไปชั่วโมงหนึ่งเอ้ยไปกลับชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ไปครึ่งชั่วโมง มาครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็รอบนะคะทิวทัศน์รอบบรรยากาศโรงแรม สวยงามมากเลย เวลาอากาศดีนะคะ แดดร้อนแล้วข้างบนเนี่ยความจริงน่ะ ที่ไหนก็ช่าง ถ้าเป็นดาดฟ้าอย่างเงี้ย คนจะเยอะนะคะเข้ามาอาบแดดกัน เนี่ยค่ะเขาจะมาอาบแดดกัน ตรงนี้บรรยากาศรับบรรยากาศดีมากเลย เนี่ย เวลาแดดมานะคะ รับบรรยากาศดีมาก น่าเที่ยวน่านั่งเล่นมากเลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ รอบนี้จะเป็นกระจก เพราะว่าลมจะได้ไม่ผ่าน ลมจะไม่แรง เวลามีลม มันก็จะกั้นลมทำให้ข้างในอุ่น ไม่หนาว เพราะว่าลมที่เนี่ยมันหนาว มันเย็นนะคะ เก้าอี้ก็ดีมากเลย ไปเข้าไปข้างในไปดูคุณลุงต่อ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลย ดีใจจังที่ได้ขึ้นมา แล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะ นี่ ก็ฝั่งนี้ อันนี้แนะนำ <laughs> สถานที่นะคะ โรงแรมนี้ก็ชื่อโรงแรมสแกนดิกเป็นโรงแรม5ดาวค่ะ ไปค่ะ เข้าไปดูคุณลุง เข้าประตู ว้าว ลมเย็น ลมเย็น เฮ้ย ตอนนี้เรามีแค่สองคนค่ะทุกคน มีแค่สองคน เดี๋ยวจะออกกำลังกายสักหน่อย